สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ตัวผมทงทนงชัยนะครับ มีสูตรเลขเด็ดฝากพี่น้องนะครับเนาะสามสูตรล่างแล้วก็หนึ่งสูตรบนพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ครับจะจะแจ้งแจ้งนะครับ สูตร สูตรที่หนึ่งก็ได้แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งนะครับ สูตรล่างนะครับพี่น้อง สูตรที่สองก็ได้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็สูตรที่สามก็ได้สี่นะครับพี่น้องได้สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่เก้าอันนี้เป็นเลขสูตรล่างนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาดีๆนะครับเนาะแล้วก็มาเบิ่งสูตรบนนะครับ สูตรบนได้สี่ตัวพี่น้อง สูตรบนประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ สิบสอง สิบแปด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่ง อันนี้เป็นเลขสูตรบนนะพี่น้องครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ ในการแทงหวยแทงลอตเตอรี่นะครับเนาะหากโชคดีรางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับปลดทุกข์ปลดยากนะครับสำหรับสูตรล่างนี่ครับเป็นสูตรที่ว่าหวังได้เลยนะครับพี่น้องนะครับเนาะถือเป็นสูตรที่หวังได้นะครับพี่น้องหรือพี่น้องมีตัวใดก็เอามาใส่นะครับพี่น้องเนาะสูตรล่างนะครับสิบสองตัวล่างนะครับสามสูตรล่างนะครับสิบสองตัวนะครับขอให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ การแทงเลขแทงหวยนะครับ <coughs> ครับสำหรับเลขพวกนี้ก็มีฝากพี่น้องอยู่แค่นี้แล้วครับ ครับน้อยๆบ่บ่หลายยายห่างเนาะครับเนาะบ่ไปเล่ร่วนเนาะครับเนาะใส่แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะทวนทวนทวนอีกก็ได้ทวนเนาะครับ ทวนให้พี่น้องเบิ่งก็ได้แปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดเก้าแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่เก้าอันนี้อันนี้เป็นสูตรล่างนะพี่น้องวันนี้บนนี้มีสิบสองสิบแปดศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งนะพี่น้องติดหนึ่งนะครับพี่น้องงวดนี้ครับนี่นี่สูตรบนนะครับสี่ตัวสูตรบนนะครับ ครับพี่น้องเอาไปพิจารณาบนนะครับเนาะบ่เป็นขี้ลายครับเลขสูตรนี้ครับสูตรสูตรใหม่นะครับบ่ขี้ลายครับการันตีว่าบ่ขี้ลายครับพี่น้องไปแทงเบิ่งเนาะคันหาค่าโชคมานั่นใดก็โทรขึ้นมาหาผมเนาะทนงชัยธนงศักดิ์นี่เด้อนะครับผู้ใดโชคได้มันก็ได้นะครับ โทรขึ้นมาบอกนะครับ มากล่าวในกับผมทนงชัยทนทนทนงชัยธนงศักดิ์เนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาแล้วครับ หมายเลขโทรผมเนาะครับหมายเลขโทรผมก็ศูนย์หกห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดหกสองหนึ่งหมายเลขโทรผมนะครับศูนย์ศูนย์หกห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดหกสองหนึ่งอันนี้หมายเลขโทรผม หมายเลขโทรผมทนงชัยนะครับ หมายเลขโทรผมทนงชัยนะครับเนาะศูนย์หกห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดหกสองคันพี่น้อง มีความคิดจั่งใดนะว่า คันโชคดีก็ให้โทรขึ้นมาบอกผมนะครับเนาะ ครับ ทนงชัยทันหูศักดิ์นะครับเนาะ ชื่อผมนะครับเนาะ ทนงชัย ครับเลขเด็ดนะครับ ครับ ศูนย์หกห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดหกสองหนึ่งนะครับทนงชัยเลขเด็ดนะครับช่องของผมนะครับ คันพี่น้องโชคดีก็โทรมาบอกกันนะครับบ้านกับบ่ฮู้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ครับ คลิปนี้ตัวกับผมกับทนงชัย นะครับ ขอลาครับ สวัสดีครับ